ตอนนี้ผมก็จะมาเอาของฟาร์มนะครับ จะไปดูเลย นี่คือเซตฟาร์มนะครับที่ผมใช้อยู่ ถ้าเซตไม่ฟาร์ม ผมก็จะ รับลัง เราจะเปลี่ยนจากอันนี้ เป็นนี้ ก็ได้ ทดสอบให้ดู ขอย้ำว่าเล่นกับบอท
Victory is for the bold. The final blow! Yeah! Yeah! Oh, I'm on it!
First blood!
Only the righteous will prevail.
Taste my spear! Let's fight for a better future. Dragon Strike! Crumble!
ตีป้อมแรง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 ตีป้อม
Taste my spear!
Your team has destroyed a tower.
Victory is bold. Crumble! To victory!
จะคาป้อมได้ไหมเรามาดูกันของจะแรงพอหรือไม่สามสองหนึ่งไป โอ้เฮีย
I shall fight to my last breath.
ที่บอกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้
Victory is for the bold. Behind me! Crumble! Dragon Strike! I'm on it!
You have defeated an enemy.
สามสองหนึ่งไป ไม่ไม่โดนแบบ
You have been defeated.
อ่า
Victory is for the bold.
อันนี้ไม่ได้ใส่ สามหาของที่ไม่ได้ใส่ สามสี่
เบาจังอ่ะ
You have defeated an enemy.
เบาจังอ่ะ
นี่คือเซต แล้วเราก็จะขายอันนี้ออกเป็นอันนี้
โอ้เบามากเลย โอ้โหแค่หกหกแค่หนึ่งพัน เสียงที่ฟาร์มที่เขาฟาร์มกันตั้งสามพันสี่พันกว่า
แล้วอันนี้ต่างไหมมึงดูด้วยเดี๋ยวเอาดู
ตาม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 
You have defeated an enemy.
ไม่บอกทำไมทำงาน
หรือไม่แล้วก็จะเปลี่ยนจากเชือกคอนะครับ
ไม่เจาะเกาะมึงจะตีเทนไม่เข้าหรอวะ
จะเกาะก็เปลี่ยนแบบออกเป็น เกาะสะท้อนเกาะกายภาพ
ถ้ามึงไม่เจาะเกาะมึงจะตีเทนเข้าเหรอ
To victory!
อ่าเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้
Taste my spear!
โอ้ใส่ชุดจบเลย damage ไม่มีเลยจากเซตอะ แต่ แล้วกัน ลองดูแล้วกัน
เทนของไม่มีเฮีย
ของไม่มี
ของเทนเทนเวลสิบสองเลย
Ultimate.
Victory is for the bold.
เทนเวลสิบสองเนี่ย
ของไม่มี จำได้กว่าให้มันเวลสิบห้าไม่ใช่เหรอ เนี่ยสิบห้า
เออเนี่ยที่โวตอนนี้ของที่เราตัว
เซตนี้รับรองชนะได้แน่นอน
To victory.
ไม่ออกชี้เลยวะ
มันก็สามารถชนะได้
ไม่ออกชี้ให้หมดเลยวะ แบบ
แรงถึกแรงถึกอึดถึงทนนาน
โอ้ไฟจะบอกไม่ใช่
Taste my spear!
เรียไฟโฮเทนสามารถถึงที่สองได้เลย
Crumble!
เย็ดเย็ดเย็ด
เอาดิเอาดิเทนไถหนีเลย
Taste my spear!
เทนเอาไฟโฮดิ ปัง
Attack!
เดี๋ยวพี่เล่น
Onslaught.
ก็คิดนะโหดแค่ไหนของผมอ่ะ
Victory is for the bold.
โอ้อันนี้มันแค่แค่ตัวเทนเนาะถ้ามึงไปเจอกับพวกแอรันดอร์พวกไอ้ที่สามารถออกดูดเลือดอ่ะเออเลือดมันหายเรือ
เอ้ยเทนตุ๋ยเทนตุ๋ย
ลองให้
นี่คือพลังแฝงนี่ skill นี่คือพลังแฝงของผมที่ผมใช้นะครับมันจะเลือดเด้งทุกๆ โอ้
Behind me!
ยดิ
โอ้ไอ้จะบอกโอ้มึงโชคดีเทเทนมันหายกูติด บาจะ ฟอโฮดิ ไม่นะเป่า เนี่ยฟอฟอโฮ เนี่ยเนี่ยเนี่ยอับเทนเอาปาโฮ ฉันเนี่ย เออ
To my last breath.
เออฟอโฮตามไปแล้ว
อ้าว
คิดได้ไงโหมันฟอโฮตามเรา
To victory.
สามสิบเหรอ มันก็จะประมาณนี้แถมแบบป้อมอย่างนี้ยังไม่สงสัย แล้วผมจะโชว์ ประสิทธิภาพในการดันป้อมของมัน
แต่ป้อมของแม่เนี่ย เราก็เจอฮีโร่แครี่เบอร์ตอนนี้ของเราสบายใจแล้ว
ขอโทษ
ฟาเดโพ เออเนี่ยเทน
ไม่ไม่ เอือ
Shut down.
เทนตอนนั้นเทนแม่งบั๊กไอ้เหี้ย บั๊กอันติ
Let's fight for a better future.
กูเล็งไปข้างหน้าแม่งเข้าข้างหลังเนี่ย
กูทนไม่ไหวแล้วกูทนไม่ไหวแล้ว
Taste my spear!
เหี้ย
Crumble!
ประสิทธิภาพในการตีป้อมของมัน